อัปเดตคราวๆเกี่ยวกับน้องลิซ่าค่ะคลิปนี้ก็จะมาขิงเกี่ยวกับเพลง SG กันค่ะเก <_ S 1> ี่ยวกับความปังเพลง SG นะคะล่าสุดค่ะเมื่อวันที่2เพฤศจ,จิกายน64ค่ะสิ้นสุดเวลาตี440นาทีค่ะตามเวลาโลกนะคะเพลง SG ค่ะก็ขึ้นที่1เทรนโลกเป็นวิดีโอที่มีแนวโน้มทั่วโลกในหมวดเพลงนั่นเองค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็ยังคงปังค่ะแฟนๆไม่ลืมจ้าก็ยังคงปั่นกันอย่างต่อเนื่องนะคะและล่าสุดค่ะกับทางชร์ทของบิลบอร์ดค่ะ เอสก็สามารถอยู่ที่อันดับที่ 2, 2> บนชาร์ตบิลบอร์ดรับเลี้งอันเดอร์ฮอตวันฮันเก็เรียกได้ว่าเดินตามน้องมันนี่ไว้นะคะถ้าหากว่ามียอดสตรีมหรือว่าอะไรต่างๆที่ปังขึ้นกว่านี้ค่ะก็จะทะยานขึ้นสู่ฮอตวันฮันเหมือนน้องมันนี่ของน้องลิซ่าที่เพิ่งเฉลิมฉลองไปนั่นเองค่ะส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวนะคะของศิลปินค่ะอย่างโอซูน่าก็เพิ่งอัพไอจีสตอรี่ค่ะบอกว่าอ่าอย่าลืมไปสตรีมเพลงนะล่าสุดนะคะทานีเจสเนนค,ค่ะแกก็ได้แชร์สตอรี่ออกมาด้วยแวก็ฝากฟนะนะคะ ให้ไปบดให้แกด้วยนะเพราะว่าแกขะมีชื่อเข้าชิงในสถานีวิทยุ NRJ ค่ะที่ก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้นําเสนอว่าพี่งูนี่ค่ะแกไปบุกโปรโมทเพลง s g ที่สถานีวิทยุแห่งนี้แหละซึ่งเขาค่ะก็จะมีการเปิดบดให้ศิลปินหรือว่าดีเจค่ะเรื่อยๆทุกปีเลยปีนี้ก็เป็นงาน NRJ Music a w a r d ปี2021นั่นเองดีเจสเนตค่ะก็ได้เข้าชิงด้วยนะคะแกก็ฝากลิงค์ค่ะให้ไปบดให้หน่อยนะประมาณนี้ค่ะใครสนใจก็สามารถไปบตให้แกได้นะคะซึ่งปี2019นะคะดีเจ เนเนิก็เคยได้รับแต่งตั้งจากทางสถานีวิทยุแห่งนี้แล้วนะคะก็คุ้นเคยกันดีค่ะแล้วก็เ g ค่ะได้ไปสร้างสถิติอะไรไว้ในชาร์ตของบิลบอร์ดบ้างนะคะต้องตามมาชมกันค่ะเ g จค่ะได้ที่1ใน on this week's Billboard Latin Digital Song s a l e ค่ะเป็นยอดขายเพลงดิจิ t a ลล a ตินค่ะได้ที่3บน on this week Billboard Dance Electronic Digital Song s a l e Chart ค่ะการขายเพลง Dance ด i g i t a l e l e c t r ทรอนได้ที่5 on the week Billboard Dance Electronic Streaming สองเพลง c e นสต e ีมแบบอิเล็กทรอนิกส์อันดับที่86 on the Billboard Canada Hot 100 c h a r t ค่ะอันดับที่13 Billboard Global 200 Excluding United States ชา a ์ t อันดับที่19ค่ะ Billboard Global 200อันดับที่2 Billboard Bubbling Under Hot 100ซึ่งก็น่าเสียดายนะคะเพราะว่าเหลืออีกนิดเดียวค่ะ SG เนี่ยก็จะเข้าไปที่ Billboard Hot 100เหมือนน้องลิซ่าแล้วเพราะว่าก็อยู่ใน Billboard Bubbling Under Hot 100เนี่ยในอันดับที่2เลยทีเดียวค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะเพลงฟังได้ทุกวัน อันดับที่19ค่ะ On the Billboard Digital Song s a l e Chart ค่ะนี่ก็คือสถิติค่ะในสัปดาห์นี้นะคะที่เพลง SG ทำได้นั่นเองก็ปังอยู่นะคะเรียกว่าส่วนมากค่ะก็จะเป็นละตินนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่เข้าชาร์ตและล่าสุดค่ะในท็อป50 Global ของ Spotify ค่ะเพลง SG ก็ได้เข้ามาในอันดับที่48ด้วยค่ะแล้วก็เพลง SG ค่ะล่าสุดค่ะก็ได้เข้า playlist Today Top Hit แล้วนะคะส่วนใน Billboard s p ป i n d i g ด t a l ซองเซล์ค่ะเพล เ g งค่ะก็ได้เข้าในอันดนับที่8ตามมาด้วยน้องมันนี่บายดิซ่านะคะก็ได้เข้าในอันดับที่9ด้วยยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ s g ค่ะเดี๋ยวถ้ามีสถิติใหม่อะไรออกมาเนี่ยจะนํามาเล่าให้ได้ฟังนะคะตอนนี้ค่ะทุกคนแฟนๆก็ยังคงสตรีมเพลงนะคะแล้วก็ยังทําหน้าที่ปันเพลงไปค่ะไม่ลืม s g แน่นอนค่ะเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะของน้องดิซ่าและล่าสุดค่ะก็มีรายงานค่ะว่าเพลง SG เนี่ยได้รับการลงทะเบียนใน s อสแคค่ะหรือว่าย มาจาก American Society of Composers หรือว่าก็คือผู้เขียนสำนักพิมพ์ประมาณนี้ค่ะโดย ASCAP นี่ค่ะเขาจะเป็นองค์กรสิทธ,ธิในการแสดงค่ะที่ไม่สแสวงหาผลกำไรของอเมริกาที่ปกป้องลิขสิทธิ์ดนตรีของสมาชิกนะคะโดยการตรวจสอบการสแสวงดนตรีของพวกเขาต่อสาธารณะไม่ว่าจะผ่านทางออกอากาศหรือว่าแสดงสดค่ะแล้วก็ช่วเฉยตามนั้นซึ่ง ASCAP ค่ะก็จะเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญ,ญาตจากผู้ใช้เพลงที่สร้างโดยสมาชิก ASCAP แล้วก็จะแจกจ่ายกลับไปให้สมาชิกเป็นค่า ลิิิสทธ์ผลที่ได้ตามมาก็คือการจัดเรียงเป็นผลจากการประนีประนอมค่ะเมื่อมีการเล่นเพลงผู้ใช้ไม่ต้องจ่ายเงินให้เจ้าของลิขสิทธิ์โดยตรงผู้สร้างเพลงไม่ต้องเรียกเก็บเงินจากสถานีวิทยุเพื่อใช้เพลงก็คือมาเป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์ให้กับศิลปินประมาณนี้ค่ะตอนนี้ค่ะก็มีอยู่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะและก็มีชื่อน้องดิซ่าอยู่ด้วยค่ะในรายชื่อนักแสดงดเจงูนดิซ่าโอซูน่าเมแกนิซันเรียนมาครบค่ะส่วนกระแสะเพลงค่ะในไทยของเราค่ะตัวอย่างก็ ช่นพี่สามนี้พี่โอ๊ตค่ะดาราไทยเราี่แหละก็ได้ฟังเพลงเอด้วยนะคะแล้วก็กระแสคัฟเวอร์นะคะยังมีมาให้ได้เห็นเรื่อยๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณคนนี้นะคะเป็นดีมากและก็สวยมากแม่และก็ล่าสุดนะคะเห็นดีเจงูเนี่ยไปโผล่ที่ไอจีของจันจีนั่นเองค่ะดารานักร้องนักแสดงของไทยเรานี่แหละค่ะแฟนของคุณมาริโอ้นั่นเองไม่รู้ว่าไปโผล่ได้ยังไงนะคะเนี่ยเพราะว่าล่าสุดค่ะเมื่อวันที่29ตุลาคมค่ะคุณจันจีได้ลงคลิปนะคะขณะ ได้ใช้เพลง SG ของ DJ s n เซเนี่แหละประกอบคลิปค่ะก็จะเป็นคลิปนั่งหมุนๆอยู่เก้าอี้นะแสนสวยจริงๆเลยพร้อมเขียนข้อความว่าชูมือขึ้นเล่นหมุนๆจากนั้นค่ะ DJ s n เซก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะเป็นสัญ,ญลักษณ์ประมาณว่าชูมือขึ้นประมาณนี้ค่ะไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือไม่หรือว่ายังไงนะคะหรือว่าเห็นคุณจันจิเนี่ยใช้เพลงของแกเพราะว่าแกก็ค่อนข้างที่จะติดตามทุกอย่างนะคะกระแสเพลงของแกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครมาคัฟเวอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแก ก็จะแชร์ออกไปใน IG จิจอรค่ะแล้วก็คุณจันจิก็เป็นนักร้องด้วยเนาะก็อาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันก็ได้นะคะแมไปแซลสาวไทยเฉยเลยค่ะคณดีเจเหมียวเหมียวก่อนหน้านี้นะคะดีเจสเนกก็เพิ่งเจอดราม่าค่ะโดยค่าเพลงของแกสําหรับแฟนคลับบางกลุ่มบางคนเท่านั้นค่ะแต่ว่าดราม่าก็ผ่านไปโนสนโนแค่จ้าแฟนๆทางฝั่ง้องลิซ่าค่ะก็พร้อมซับพอตดีเจสเนกเต็มที่นะคะแล้วก็เพลงที่ดองลิซ่าได้ร่วมคอนแลบนี่ก็คือไม่ลืมแน่นอนค่ะยังคงมี การสตรีมแลวก็ซัพพอร์ตเสมอนั่นเองค่ะเรียก่าแกมีเงินสะอย่างเนะาะจะคอนเลิกับใครก็ย่อมได้ใช่ไหมคะเดือดร้อนอะไรเนี่ยส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดน,นะคะเห็นกําลังอยู่กับเครื่องบินค่ะดีเจงูแล้วก็มีการลากกระเป๋าค่ะแล้วก็แท็กไปที่เฟนดีค่ะน่าจะเป็นแบรนด์ของกระเป๋านั่นเองซึ่งวันที่ 1. พฤศจิกาย,ยน64ค่ะก็เห็นดีเจงูแกเช็คอินอยู่ที่ลาสเวกัสนั่นเองค่ะอีซูคลุบนั่นเองค่ะซึ่งเป็นคลับที่แกไปเล่นคอนเสิร์ตบ่อยๆเลยโดยอัปเดตยอดวิ ะะเพลง s อค่ะช่วงประมาณ4ี่ทุ่มสานาทีค่ะวันที่2พฤศจิกายน64เป็นเวลาที่แอดมินอัปเดตนะคะก็อยู่ที่56หล้านห้าแสนสครั้งไปแล้วค่ะมียอดกดไลค์อยู่ที่3.6ล้านครั้งแล้วก็มีการคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆค่ะที่ 3, ามแสนความคิดเห็นเลยค่ะแล้วก็ยอดนะคะก็ยังคงจะพุ่งไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะบอกเลยค่ะว่าไม่ว่าจะยอดวิวเท่าไหร่นี่ค่ะแฟนๆเขาก็ฉลองกันตลอดเลยนะคะอย่างเพลงของลงลิ่า ดังนั้นค่ะเพลงเ g ก็ไม่ดืมแน่นอนค่ะ DJ เจงูและเพลงนี้นะคะก็ยังได้รับการดูแลจาก UMG ด้วยเด้อที่บอกว่าจะเข้ามาดูแลศิลปินของทาง YG นะคะนั่นก็คือ b l a c k พิงคค่ะก็เป็นหนึ่งในที่ UMG ค่ะเขาได้เข้ามาดูแลน,นั่นเองค่ะในนามของ DJ Snake ค่ะอัปเดตก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเพลง SG ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าแฟนๆก็คงจะตื่นเต้นอยู่กับล่าสุดเนี่ยที่น้องลิซ่าค่ะได้เข้าบีบอัดฮอ100ค่ะก็คงจะตื่น เต้นกันไม่น้อยนะคะแต่ว่ายังไงค่ะก็ไม่เดิมเพลง sg แน่นอน